ครับก็เทปนี้ผมอยากจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Digital Transformation in Action นะครับ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องการ disruption ที่เรา ไม่อาจจะไม่สังเกตหรือไม่รู้ตัวนะครับ แล้วมันสำคัญกับเรายังไง คือเล่มนี้ดูเผินๆเหมือนกับว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ การนำธุรกิจหรือว่านักธุรกิจ แต่ว่า พออ่านไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกและมันเจ๋งมากนะครับ เพราะว่า ทำให้เราได้เห็นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในรอบ 20 ปีที่เราใช้ชีวิตมาโดยที่ เราไม่รู้ตัวและเราไม่สังเกตนะครับ คือเราจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีสตาร์ทอัพหรือว่าธุรกิจเกิดใหม่ขึ้นมาอย่างมากมายโดยที่ มันเกิดจาก เทคโนโลยีดิจิทัลอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่น ร้านเช่าวิดีโอ Blockbuster ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตที่เขาถูก disrupt โดย Netflix หรือ การฟังเพลงที่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาขายซีดีหรือว่า ธุรกิจเพลงมันไม่ได้อยู่ด้วยการขายซีดีอีกต่อไปนะครับซึ่งย้อนกลับไปสักประมาณ10 15 ปีที่แล้วเนี่ยซีดีเพลงอะไรเนี่ยก็ยังขายได้อยู่แล้วเราก็เลยเรียกลักษณะนี้ว่าการ disrupt หรือว่าการที่ อะไรบางอย่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ของเราอ่ะแล้ว เหมือนกับของบางอย่างมันค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนเรารู้สึกตัวทีว่าไอ้ของ บางอย่างในตลาดก็หายไปแล้วนะครับเล่มนี้ ผมชอบมากตรงที่ว่าเขาจัด artwork อะไรได้สวยงามแล้วก็อ่านสนุกนะครับ คือเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ย ก็อ่านแล้วทำให้เราเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัลในอดีตนะครับแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราจะถูก disrupt โดยเราไม่รู้ตัวนะครับดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนักธุรกิจหรือธุรกิจต่างๆนะครับแต่ว่าพอมองย้อนกลับมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิต ส่วนตัวของการทำมาหากินของเรามากพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเราจะถูก disrupt โดยไม่รู้ตัวนะครับก็เล่มนี้ผมชอบตรงที่เขา จัด artwork อะไรสวยงามแล้วก็อ่านเพลินมากนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยผมชอบในเรื่องของการที่เขาเอาพวกชาร์ตอะไรต่างๆมาให้เราดูนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ ดีอะฮะเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่พิมพ์ออกมา2รอบแล้วนะครับก็ สิ่งที่ผมได้เนี่ยผมซื้อพิมพ์รอบที่2นะครับ ครั้งที่2แล้วก็ ราคาขายก็295 บาทนะครับแล้วก็ ฉบับพิมพ์ครั้งที่2คือธันวาคม61นะครับตอนที่อัดเทปนี้ก็คือเป็นเดือน พฤษภาคมนะครับ21พฤษภาคม ซึ่ง ก็เป็นหนังสือที่ออกมาได้ประมาณสักครึ่งปีได้แล้วนะครับ ก็โอเค สิ่งที่ผมชอบมากก็คืออย่างเช่นบทแรกที่เปิดมานะครับ ก็เขาก็เอาชาร์ตมาเปรียบเทียบให้เราดูว่าการ disruption นี่มีผลอะไรกับธุรกิจนะครับ เขาเอาชาร์ตมาให้ดูตั้งแต่ปี 2007 เทียบกับปี 2017 นะครับว่าเมื่อปี 2007 หรือประมาณสัก 12 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ปี 2019 นะครับ บริษัทอันดับหนึ่งที่มีมูลค่าสูงสุดก็คือบริษัท Exxon Mobil แล้วก็ บริษัท Apple เนี่ยแทบจะไม่ติดอยู่ใน 15 อันดับของเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปประมาณ 12 ปี แต่ตอนนี้คือปี 2017 ก็คือผ่านไป 10 ปีนะครับ Exxon Mobil เนี่ยตกลงมาอยู่ที่อันดับ 10 Microsoft ยังรักษาสภาพเดิมที่อันดับที่ 3 นะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยตกแทบหมดเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบริษัทที่ อยู่ได้ในระดับเดิมก็คือบริษัทที่เกี่ยวกับธุรกิจ ซอฟต์แวร์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วพอมาดู บริษัทในปี 2007 นะครับ แล้วก็ปี 2017 เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือ Apple นะครับ เมื่อปี 2007 นี่อยู่ที่อันดับที่ 70 นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามูลค่าของ บริษัทนะครับ กลายเป็นว่าอันดับหนึ่งเมื่อ 2017 ก็คือ Apple แต่เมื่อ 2007 ก็คือ 12 ปีที่แล้ว หรือว่า 10 ปีเมื่อเทียบกับ 2017 เนี่ยเขาอยู่ที่ 70 นะครับ Facebook ก็ขึ้นเป็นอันดับ 4 Microsoft 3 Alphabet ก็รู้สึกว่าจะเป็นบริษัท Google มั้งเป็นบริษัทแม่ของ Google นะครับ คือเราจะเห็นว่าบริษัทที่ขึ้นมาอันดับแรง15 อันดับต้นๆเนี่ย เกือบจะ เกินครึ่งมั้งที่จะเป็นบริษัทที่ เกี่ยวกับธุรกิจ ออนไลน์ หรือว่าการตลาด เป็นเกี่ยวกับธุรกิจอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือการ disruption ของธุรกิจนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาจะเป็นชาร์ตให้เราดูนะครับ ผมว่าอ่านแล้วผมรู้สึกได้ความรู้มากเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่อง Grab นะครับ Grab เนี่ยก็เพิ่งเข้ามา น่าจะไม่เกิน 10 ปีมั้งอาจจะ 5-6 ปี แล้วแป๊บเดียวก็กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับอธิบายว่าธุรกิจพวกนี้มาได้ยังไงแล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าเขาคิดว่า อะไรที่จะมา disrupt บริษัทของ Grab นะครับ ซึ่งพออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคืออ่านเล่มนี้รู้สึกว่าเปิดกะโหลกกะลามาก แล้วก็รู้สึกว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างรวดเร็วแล้วเขาก็พยากรณ์นะครับว่า สิ่งที่จะมา disrupt พวก Grab Grab ก็คือ ธุรกิจประเภทเป็นแพลตฟอร์มนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะมา disrupt ก็คือ blockchain นะฮะซึ่งบางอันก็จะมีเรื่องของ disrupt ของแท็กซี่ที่ รถยนต์ที่ไม่มี คนขับไร้คนขับเนี่ยเขาจะมา disrupt อะไรบ้างซึ่งเวลาที่เราอ่านหนังสือแบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพของอนาคตมาก และผมว่าเป็นสิ่งที่ หนังสือนี้เจ๋งมากนะครับคือถ้าไม่อ่านเนี่ยจะไม่เห็นภาพรวมแต่พออ่านแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยขณะแค่มีธุรกิจที่ รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยทำให้หลายธุรกิจเนี่ย จะได้รับผลกระทบนะครับ เช่น ถ้ารถยนต์เนี่ย มันเป็น AI แล้วขับได้เนี่ยพนักงานขับรถก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอีกต่อไป โรงเรียนสอนขับรถก็ไม่ต้องมีธุรกิจประกันภัยก็ไม่ต้องมี เพราะว่า AI หรือว่าหุ่นยนต์หรือว่ารถยนต์อัตโนมัติเนี่ยมันขับรถแล้วมันเกิด อุบัติเหตุเนี่ยน้อยถึงน้อยมากนะครับ ธุรกิจต่างๆก็แทบจะถูก disrupt ไปนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าอ่านแล้ว โอ้โหมันขนาดนี้เลยเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเราจะเป็นผู้ถูก disrupt หรือว่าเป็นผู้ disrupt นะครับ ตรงนี้ก็พูดถึงเรื่อง A B and B เขาก็ไป disrupt เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมอะไรประมาณนี้ ซึ่ง เนี่ยมันอ่านง่ายอ่านสนุกมากเล่มนี้ผม แนะนำนะครับว่าใครที่ชอบอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อนาคตพยากรณ์อนาคตแล้วก็ บางทีเราอาจจะไม่ได้สนใจแต่ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วในปัจจุบันนะครับ คือการที่รู้ เรื่องพวกนี้ไว้จะได้เป็นการเหมือนกับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจของเราให้ก้าวทัน ธุรกิจในโลกใบนี้ที่มันขับเคลื่อนไปสู่ดิจิทัลแทบจะเต็มรูปแบบแล้ว ฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะมีความรู้พวกนี้ไว้บ้าง ก็ควรจะมีเลยแหละครับ เล่มนี้ผมว่าเขาตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น อันนี้ใครมันจะไปคิดว่า ธุรกิจทีวีหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะถูก disrupt ได้นะครับ ไปบอกเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่า YouTube Google Facebook เนี่ยเขาจะมากินส่วนแบ่ง การตลาดของงบโฆษณา นะครับ ดึงจากทีวีไปได้เนี่ยแบบเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ตรงนี้ก็เหมือนกับพูดถึงเรื่องการ disruption อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องแพลตฟอร์มมีคือเหมือนกับว่าอ่านแล้วได้ความรู้เยอะมากครับ ผมว่า ดีมากเลยนะครับ ใครที่ชอบหาความรู้ แล้วสิ่งที่เล่มนี้ทำได้ดีก็คือการที่ ทำให้เราอ่านแล้วเราไม่เบื่อฮะ เราว่ามันดีมากเลยนะครับ ก็ เนี่ยมีชาร์ตมีอะไรให้ดูเยอะมากนะครับ รูปแบบประกอบก็ดี อ่านง่ายนะฮะ คือ ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำธุรกิจแต่ว่าผมไปเจอหนังสือในร้านซีเอ็ดแล้วผมก็เปิดเอ้ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าอ่านนะครับ อารมณ์เหมือนกับ อารมณ์ความรู้ที่อ่านจากเล่มนี้เนี่ยเหมือนกับอ่านจากเพจลงทุนแมนนะครับหรือว่าหนังสือรวมเล่มของลงทุนแมนที่ตอนนี้ออกมาก็หลายเล่มแล้วเกิน 6-7 เล่มแล้วรู้สึกล่าสุดที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตก็เป็นเล่มที่ 10 แล้วนะครับ ก็เหมือนกับอ่านสิ่งที่เพจลงทุนแมนหรือว่าหนังสือของคุณลงทุนแมนเขาเขียนนะครับแต่เล่มนี้เขาจะเจาะลึกเรื่องการ disrupt นะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องแจ็คหม่าพูดถึงเรื่องคนที่มีอิทธิพลแบบไม่น่าเชื่อนะครับจากเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เป็นคน no name แต่อินเทอร์เน็ตทำให้โลกเปลี่ยนจริงๆนะครับ ก็มีจัดอัปเดตอะไรก็อ่านง่ายนะครับ เนี่ยมีพูดถึงเรื่อง Marketing ตอนนี้เราเข้าสู่โลกยุค 4.0 แล้ว การตลาดเป็นยังไง Big Data คืออะไรคือศัพท์หลายๆอย่างที่เดี๋ยวนี้คนเขาเริ่มพูดเยอะขึ้นเนี่ย เล่มนี้เขาค่อนข้างที่จะตอบ คำถามเราได้หมดเลยนะครับเหมือนกับว่าใครที่ไม่มีความรู้อะไรเป็น blank blank เนี่ยเอาเรื่องนี้ไปอ่านเนี่ยจะได้ความรู้เยอะมากนะครับ ก็เป็นการ disrupt ที่ดีนะฮะเล่มนี้เขียนดีมากนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลายตัวที่เราเห็นในหนังสือนี้ก็เป็น อะไรบางอย่างที่เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็น Air Asia Amazon หรือ Alibaba อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นใน ร้านหนังสือที่เขารวบรวมหนังสือที่เขียนเรื่องนี้รวบรวมได้เยอะขนาดนี้นะครับเล่มนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากนะครับอันนี้พูดถึง Apple พัฒนาการของ Apple ประวัติของ Apple นะครับ แล้วก็มี อันนี้พูดถึง นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น ที่น่าจะมาในอนาคตนะครับ แล้วก็คือทั้งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง case study ของ Disrupt อะไรประมาณนี้ แล้วก็ พอเริ่มบทท้ายๆเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องหลักการนะครับก็อาจจะอ่านแล้วรู้สึกไม่สนุกเท่ากับช่วงตอนต้นๆของเนื้อหาแล้วแต่ว่าค่อนข้างดีนะครับคือมันเหมาะสำหรับ เป็นหนังสือที่ผมว่าเหมาะกับคนที่ต้องการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ในเวลาอันใกล้และ ในอดีตที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับแล้วก็ เหมือนกับ อันนี้เขาพูดถึงเรื่อง Amazon Netflix แล้วก็ อ่านแล้วก็ได้รู้จักนักธุรกิจเจ๋งๆในโลกใบนี้ที่แบบ เขาก็เหมือนสรุปมาให้เราฟังผมชอบบทนี้มากพอสมควรครับพูดถึงเรื่องของบริษัท Amazon นะครับแล้วว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ อนาคตและปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับซึ่ง ถ้าแบบเขาไม่มาคนให้ดูเราก็จะไม่รู้เลยนะครับเล่มนี้ แล้วโอ้ธุรกิจของ Amazon นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ๋งอ่ะเป็นหนังสือที่เจ๋งแค่เอา case study ของบริษัท Amazon มาอธิบายให้เราฟังก็รู้สึกว่ายิ่งเจ๋งมากแล้ว transform ธุรกิจของคุณเป็น Digital Business ในยุคดิจิทัลนี่ก็แบบเหมือนกับเอาข้อมูลของบริษัท Amazon ผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็ บอกว่า Amazon ทำอะไรบ้าง นะครับ <coughs> ก็ Prime Amazon Prime คืออะไร ธุรกิจของ Amazon มีอะไรบ้างจะทำอย่างไรจึงเป็นหนึ่งในผู้ และทำอย่างไรจึงเป็นหนึ่งในผู้นำของธุรกิจในยุคนี้ Amazon Web Service Amazon Alexa Amazon Alexa การเอาจริงเอาจังกับเรื่องเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ทำให้โลกได้เห็นความชัดเจนว่า Amazon พร้อมที่เปิดศึกกับ Apple และ Google มีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และผู้ช่วยอัจฉริยะที่ใช้ชื่อว่า Siri และ Google Assistant ตามลำดับ อ๋อ ตอนนี้ Amazon อันนี้เขาบอก Alexa เนี่ย ก็คล้ายๆเป็น AI อะไรประมาณนี้ Amazon พร้อมที่จะมีความชัดเจนว่า Amazon พร้อมที่จะเปิดศึกกับ Apple และ Google มีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่และผู้ช่วยอัจฉริยะที่ใช้ชื่อว่า Siri และ Google Assistant ตามลำดับ ขณะนี้ Amazon ได้ประกาศว่าจะทุ่มงบประมาณจำนวนมากสำหรับพัฒนา Alexa นอกจากมีพนักงานกว่าพันคนที่อยู่ในทีม พัฒนาแล้ว Amazon ยังมีแผนขยาย ทีมพัฒนา Alexa อย่างต่อเนื่อง อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ดีนะ Prime Video ให้บริการ Prime Video ที่ดียิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าด้วยการเพิ่ม Prime Origin โดยได้รับรางวัลมาแล้วในเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ รวมถึงรายการอเมริกันฟุตบอล NFL ซึ่งมีผู้ชมมากกว่า 18 ล้านครั้งไอ้18 ล้าน ซึ่งมีผู้ชมมากกว่า 18 ล้านคน ทั้งยังมุ่งมั่นที่จะทุ่มงบประมาณมากกว่า 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเรื่องค่าลิขสิทธิ์ให้กับผู้สร้างภาพยนตร์อิสระ และผู้ถือสิทธิ์อื่นๆ Amazon ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่ามีความพยายามที่จะซื้อและสร้างภาพยนตร์รายการโทรทัศน์รวมถึง Original Content อื่นๆ เพื่อแข่งขันกับผู้ให้บริการรายอื่น การลงทุนดังกล่าวได้รับการประเมินว่าจะทำให้ Amazon แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ก็นี่ อธิบายนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากนะครับ Netflix vs Blockbuster เขาบอกว่าในNetflix เริ่มต้นกิจการในเมื่อปี 1997 จนถึงปัจจุบัน Netflix มีสมาชิกมากกว่า 125 ล้านคนทั่วโลก เขาพูดว่า เมื่อกล่าวถึง Netflix ก็ต้องกล่าวถึง Blockbuster สองบริษัทนี้ถูกหยิบยกมาอ้างถึงในฐานะกรณีศึกษาอยู่เสมอ Blockbuster เคยมีสาขาถึง 9,904 แห่งทั่วโลกในช่วงธุรกิจเช่าวิดีโอและ DVD เฟื่องฟูถึงขีดสุดเมื่อต้นทศวรรษที่ 1990 แต่การปรับตัวไม่ทันก็คือถูก disrupt ตามพฤติกรรมของผู้บริโภคซึ่งหันมาชมภาพยนตร์ผ่านการสตรีมมิ่งออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้บริษัทประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก จนต้องยื่นเรื่องขอล้มละลายแล้วค่อยๆ ปรับลดสาขาลงเหลือเพียงไม่ถึง 10 สาขารัฐ阿拉สกาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่าบริการอินเทอร์เน็ตสูงที่สุด จนการดูวิดีโอแบบสตรีมมิ่งไม่คุ้มค่าเท่ากับการขับรถไปเช่าจากที่ร้าน แม้ที่ผ่านมา Blockbuster จะพยายามเดินตามในธุรกิจ DVD by Mail และเปิด ศึก เปิด kiosk สำหรับให้เช่าดีวีบ้างแต่อาจจะสายเกินไป และบล็อกบัสเตอร์ก็ตกจากสถานะยักษ์ใหญ่จากการเป็นผู้นำสู่การเป็นผู้ตาม ประจวบกับอุตสาหกรรม DVD เข้าสู่ช่วงตกต่ำ กลายเป็นยุคของสมาร์ทโฟน การเสพเนื้อหาผ่านโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มต่างแบบไร้ข้อจำกัดไม่ว่าอยู่ที่ใดเวลาไหนทำให้บล็อกบัสเตอร์ประสบปัญหาด้านการเงิน จนต้องยื่นเรื่องขอล้มละลายในปี 2010 ในสหรัฐอเมริกาบล็อกบัสเตอร์เหลือสาขาสุดท้ายที่เมืองเบนรัฐออริกอนเพียงแห่งเดียว การล่มสลายของร้านเช่าวิดีโอและซีดีที่ใหญ่ที่สุด จึงเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการไม่ยอมปรับตัวกับโลก การแข่งขันที่เปลี่ยนไปหรือปรับตัวไม่ทัน ก็คือนี่เป็น case study อันนี้ก็เป็นเคสอันหนึ่งเรื่องของโกดักนะครับ แล้วก็ฟูจิฟิล์ม เนี่ยคืออ่านแล้วผมว่าได้ความรู้เยอะมากเลยนะ แล้วก็มีพูดถึง หลายอย่างอ่านแล้วได้ความรู้เยอะมากเลยบล็อกเชนไม่ได้ disrupt แค่อุตสาหกรรมการเงินและการธนาคาร บล็อกเชน การช่วยสร้างความโปร่งใสตรวจสอบได้บวกกระบวนการบันทึกข้อมูลในเครือข่ายร่วมกันโดยไม่มีตัวกลางบวกความปลอดภัยของข้อมูลบวกเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่าย นี่ก็พูดถึงเรื่องบล็อกเชนในเล่มนี้ อ่านเล่มนี้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ แล้วก็มี 3D Printing อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่ ซึ่งมันก็เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราบ้างแล้วนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องปริ้น 3D ในอนาคตอันใกล้เขาจะพัฒนาไปรวดเร็วขนาดไหน แล้วก็ราคาจะถูกลงเพียงใดนะครับ แล้ว คิดว่าคงจะมา disrupt อะไรบางอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ นี่เขาบอกว่า 3D Printing คือหนึ่งในดิจิทัลเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมยุค 4.0 เป็นกระบวนการผลิตรูปแบบหนึ่ง ซึ่งนำวัตถุดิบต่างๆ เช่นพลาสติกโลหะมาขึ้นรูปชิ้นงานทีละชั้น จนได้รูปทรงที่สามารถจับต้องได้ สิ่งที่ผู้ใช้จะต้องมีคือเครื่องพิมพ์ระบบ 3 มิติ 3D Printer วัตถุดิบ และพิมพ์เขียวของวัตถุที่ต้องการ จากนั้นเครื่องพิมพ์จะสร้างวัตถุขึ้นรูปทีละขั้นตอนตามแบบที่กำหนดในไฟล์คอมพิวเตอร์ เพื่อปรับเปลี่ยนรายละเอียดและสั่งพิมพ์ในปริมาณที่ต้องการได้ทันที ในอดีต 3D Printing นำมาใช้เพียงเพื่อสร้างวัตถุต้นแบบจากโมเดล3มิติแต่ในปัจจุบันเริ่มเห็นการสร้างวัตถุเพื่อใช้งานจริง เช่น ชิ้นส่วนเครื่องบิน Airbus อะไหล่รถยนต์ Mercedes-Benz เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ ในอนาคตอาจจะเห็นการใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ เช่นการทำขาเทียมฟันปลอมกระดูก ข้อดีของเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ3มิติคือลดระยะเวลา ลดปัจจัยการผลิตหรือราคาวัตถุดิบในการผลิตที่ผิดพลาด เพราะผู้สร้างมองเห็นสิ่งที่ออกแบบ และแก้ไขข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการช่วยลดต้นทุนนี้ จะทำให้ผู้บริโภคได้สินค้าในราคาถูกลง ลดข้อจำกัดในเรื่องระยะทางในการเข้าถึงสินค้า เพราะสามารถดาวน์โหลดแบบเพื่อสร้างวัตถุขึ้นเองได้โดยไม่ต้องรอสินค้าที่ถูกส่งมา ที่สำคัญคือยิ่งวันเวลาผ่านไปราคาการ ผลิตของเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ3มิติ มีแนวโน้มถูกลงเรื่อยๆ เมื่อโครงการเครื่องพิมพ์3มิติได้รับ การพัฒนาอย่างเสรีส่งผลให้เกิด เมื่อโครงการเครื่องพิมพ์สามมิติได้รับการพัฒนาอย่างเสรีส่งผลให้เกิดชุมชนผู้ใช้เพิ่มขึ้น จึงมีแนวโน้มใหม่ๆที่จะนำไปต่อยอดและพัฒนาจากรูปแบบเดิมได้นะครับ ก็อันนี้ก็ มีเลโก้มีอะไร ก็เล่มนี้ ทั้งหมดเนี่ย ก็มีทั้งหมดประมาณ214 215 ประมาณ 215 หน้านะครับ ก็ ใช้เวลาผมใช้เวลาอ่านเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาหลายวัน เพราะว่า ก็ไม่ได้อ่านรวดเดียวจบนะครับค่อยๆค่อยๆย่อยฮะกินบางวันก็อ่านไปบทหนึ่งนะครับ บางวันก็อ่านไป2บท บางวันก็อ่านไปครึ่งบทนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันในการอ่านหนังสือเล่มนี้จนจบนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจเรื่องการ disrupt การทำธุรกิจในยุค 4.0 การเปลี่ยนองค์กรให้ เป็นเหมือนกับ DIGITAL TRANSFORMATION IN ACTION นะครับ ก็ ผมว่าเล่มนี้ส่วนใหญ่หนักไปทางหยิบ case study แล้วก็เอาประวัติศาสตร์แล้วก็การคาดเดาการแนวโน้มในอนาคต เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตที่จะมา disrupt บางธุรกิจนะครับ ก็ ค่อนข้างดีนะครับ อยากแนะนำนะครับ เล่มหนึ่งก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับ เล่มละ 295 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังการรีวิวจนจบขอบคุณมากครับ